ว่าจะวางศิลาฤกษ์ เดี๋ยวให้เขาเพราะว่ารื้ออีกเดือนหนึ่งมันเสร็จพอเสร็จปุ๊บเรามาดูวันสำคัญเกี่ยวเนื่องกับศาสนาไม่มีเราต้องรอมาฆบูชาอีก 7 เดือนข้างหน้า
ครับ ครับ
มันเสียเวลาเราจะสามารถที่จะทำอะไรได้ครูบาก็เลย
อืม อืม
คิดว่าเดือนนี้เป็นเดือนมงคลเพราะว่าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10แล้วก็ทางเหนือตรงกับ10
ครับ ครับ
เป็ง
อ๋อ
ท่าน6 รอบ 72 พรรษาจะได้จำง่ายๆ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นวันสำคัญก็คือวันอาสาฬหบูชา
ครับ
แล้วก็ดูปฏิทินแล้วเป็นฤกษ์ดีมีราชาฤกษ์
ครับ
ก็เลยถือเอาฤกษ์เนี้ยเราจะได้จำง่าย
จำง่าย
ว่าบางเดือน10 เป็งในสมัยของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 พระองค์6
ครับ
รอบมีพระชนมพรรษา6 รอบ72 พรรษาจำง่ายโยม
ครับ ครับอืม
เข้าใจไหมแล้วก็
อันนี้เนี่ยครูบาฮะโครงสร้างเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ไหม
โครงสร้างเนี่ย
เพราะดูแล้วเหมือนแข็งแรงอยู่เลยนะ
ข้าง คือส่วนที่โดนปูนเกิน3 ชั่วโมงครูบาก็คือความแข็งแรงเนี่ยแข็งแรงแน่นอนเพราะว่า
อ่า
สมัยก่อนเนี่ยโครงสร้างเนี่ยปูนปอร์ตแลนด์หมดโยมพี่นะ
อ๋อ
มันไม่ได้ใช้ปูนธรรมดานะ
อ๋อฮะ
เหล็กที่โยมพี่ข้างในนี่ถ้าโยมพี่ทุบเข้าไปนะเหล็กนี่สานเป็นเกลียวหมดกันแผ่นดินไหว
อ๋อ ครับ อ๋อ
แผ่นดินไหวใหญ่ผ่านมาแล้วก็ไม่เป็นไรโยมพี่นะ
ไม่เป็นไรเลย
แต่ว่า
อืม
พอมันเกิดไฟไหม้3 ชั่วโมงเรากลัวว่าในอนาคต
อืม ครับ
ปูนมันอาจจะเสื่อมสภาพ
อ่าฮะ
ชั้นบนเนี่ยเขาจะทุบรื้อหมด
อ๋อ
แล้วก็ต้องเจาะเข็มเพิ่ม
ครับ
แล้วก็ โครงสร้างข้างล่างใช้อยู่แต่ทำให้มั่นคงกว่าเดิม
อ๋อ
เทคานเทอะไรใหม่แล้วก็หลังจากนั้นทำให้สูงขึ้น
อ่า อ่าฮะ อ๋อ
เพราะว่าเน้นความมั่นคงไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน
อ๋อ อ๋อ
เข้าใจหรือเปล่า
ครับ
พื้นนี่ก็ต้องทุบออกนะพ่อเนี่ยเห็นอยู่พี่เห็น
อ่าฮะอ๋อต้องทุบออกหมดเลยอันนี้ก็เราก็กันไว้ก่อน
ใช่ทุบออกหมด เรา
นะแล้วก็
คือแข็งแรงแข็งแรงมากช่างที่มาทุบตรงนั้นน่ะ
อืม ครับ
ยังบ่นเลยบอกว่าโหปูนเขียวหมดเลย
โอ้ อ่า
ทุบไม่ได้
ทุบไม่เหนียวไปหมดแล้วคือ
สกัดเหนียวเหนียวใช่
มันโอ้มันทุบไม่ได้แล้วอันนี้ช่างต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเลย
ก็ทุบไม่ได้ อย่างหนักเลย
อ่าฮะแต่เห็นว่านะครูบาได้ทำพิธีแล้ว
ทำพิธี
ต้องสวดถอนใช่ไหม
ทางเหนือเขาจะถอนทั้งสองรอบนะ
อ่าฮะ ถอนสองรอบ
อันแรกถอนไฟไหม้
อ่าฮะ
แล้วก็อันที่สองคือถอนเสนาสนะ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นความเชื่อของล้านนาถ้าไม่ได้ถอนแล้วชาวบ้านไม่กล้าทำอะไร
อือฮึ อ๋อ
เพราะว่าเขากลัวเป็นอาถรรพ์กลัวตกคืดกลัวต้องอาถรรพ์
อ๋อ อ่าฮะ
แต่ว่าถอนแล้วก็รู้สึกสบายใจเนี่ยถ
อ๋อึ
งชาวบ้านถึงมารื้อได้
มาลือได้ไม่งั้นเขาก็ยังมาทำอะไรกันไม่ได้
ใช่ ใช่แต่เดิมน่ะแล้วโห
ครับ
หนาสูงขนาดนี้เลยยมพีนี่เขาเก็บไปทิ้งส่วนหนึ่งละ
อืม โอ้ เขาเก็บ นะเก็บแล้วเนี่ยฮะนะเก็บแล้ว
ใช่ อันนี้เก็บแล้วทำความสะอาดมาส่วนหนึ่งละช่วงก่อนนี่กระเบื้องนี่โหหล่นลงมาสูงขนาดนี้เลยยมพี่นะ
นะครับ โอ้ อ๋อ อ่าฮะ อ่าครูบาเรื่องของ พระพุทธรูปต่างๆเนี่ยครูบาจะต้องบูรณะก่อนหรือเปล่าฮะ
บูรณะบูรณะ
บูรณะ
บูรณะอย่างองค์ประธานนี้จะเอาลงมาอย่างที่ครูบาบอก
อ่าฮะ
เพื่อจะให้โยมใกล้ชิดได้ปิดทองเหมือนหลวงพ่อโสธร
อ๋อ
เข้าใจไหม
อ่าฮะฮะ
แล้วก็จะสร้างองค์ใหม่
อ๋อ
แล้วก็ใหญ่กว่าเดิม
ครับ
จำลององค์นี้อีกทีหนึ่ง
ครับ
เพื่อให้เป็นองค์ใหญ่ใช่
องค์ใหญ่ แล้ว ต้องสูงขึ้นไปไหม
สูงขึ้นไป
แล้วต้องมี
สูงตั้ง12 เมตร
โอ้แล้วมีหลังคาไหมฮะอย่างนั้น
มีสิ
ยังมีหลังคาอยู่
มีหลังคาถึงต้องทำใหม่หมดเลยไง
เราทำใหม่หมดเลยขึ้นไปอีกโอ้ครับครับครับ
ใช่ใช่ เพราะว่าทีแรกกะไว้หน้าตัก11 เมตรแต่ว่า
ครับ
เสา คู่
อืม
เสาคู่แรกจะไปอยู่ตรงนู้นนะไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะโยมพี่
ครับ ครับ อ่าฮะ
จะไปอยู่ตรงโน้น
อ๋อจะขยับเสาออกไป
ใช่แล้วก็ จากเสาต้นแรกไปอีก5 เมตร
ครับ
วิหารจะกว้าง21 เมตร
อ๋อ
21 เมต
อ่าฮะ
รแล้วก็ยาวไปจนสุดนู่นเลยโยมพี่นะ
อ๋อฮะ
พื้นที่ก็จะมหาศาลเลยโยมพี่
โอ้ครับอ่าฮะ
แต่เดิมน่ะโยมพี่กว้างไหมตอนที่โยมพี่เข้ามาแต่ว่าตอนนี้โยมพี่ดูแคบลง
กว้าง นะ อ่า
เห็นหรือไม่
อ่าฮะ
เห็นหรือเปล่าว่าทำไมวิหารแคบลง
อ๋อฮะ
เพราะว่าข้างบนมันโป่ง
ข้างบนมันโป่ง
ข้างบนโป่งปุ๊บข้างบนสูงกว่ามันเลยทำให้ดูแคบก่อนไฟไหม้นะใหญ่มากโยม
มัน อ่าฮะ ดูแค่ ใหญ่อ่าฮะ
แต่ว่าตอนนี้ที่เข้ามาก็ใหญ่
เข้ามา อ่าฮะ
แต่ว่าตอนนี้ดูแคบลงเพราะว่า
อืม
ข้างบนสูงขึ้นไม้ที่โยมพี่เห็นประตูหน้าต่างไม้แผ่นเดียวหมด
อ่าฮะ
ถ้าไม้ก็หลายล้านแล้วโยมพี่นะ
อ่าฮะเนี่ยที่เขาเป็นข่าวไปเขาบอกว่าประมาณ100 กว่าล้านความเสียหาย
ใกล้เคียงอยู่นะโยมพี่นะ
ใกล้เคียงอยู่
ใกล้เคียงอยู่เพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนหัวใจหลัก
อ่าฮะ
เฉพาะลายคำมันก็เยอะอยู่แล้วโยมพี่นะพระพุทธรูปอีกตั้งเยอะรูปเหมือน
อ่า
ครูบาอาจารย์แล้วก็โหแต่เดิมก็มีโต๊ะมงโต๊ะมุกมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยโยมพี่นะ
โอ้
แต่ว่า ก็ไปหมดโยมพี่นะ
แล้วเห็นว่าประเมินใหม่ ที่จะบูรณะเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้เฉพาะเขียนแบบมาก็120 ล้านแล้วโยมพี่
แค่แบบ
ใช่เฉพาะ
นะเขียนออกมาเนี่ย
ใช่
นะแบบมาเนี่ยลงถ้าทำเนี่ย120
ใช่ ใช่ 120
แต่ว่าไม่อยู่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แน่นอนเพราะว่าอย่างค่าทองคำเปลว
อ่า ครับ
วัสดุอย่างอื่นแม้แต่พระประธานตอนนี้พระประธานค่าหล่อใหม่ก็26 ล้านนะพี่
รอใหม่
ใช่
26 ล้านนี่ฮะโอ้
ใช่ 26 ล้านยังไม่รวมปิดทองนะพี่
ยังไม่รวมปิดทองด้วยโอ้
ใช่ ใจสู้
ใจสู้
เข้าใจไหม
ใจสู้ฮะ
เพราะว่าอย่างครูบาบอกว่าถ้าคน โยมพี่พอมันเกิดเรื่องมาปุ๊บครูบามีสติเราไม่ได้อยู่กับว่าเฮ้ยไฟมันไหม้นะเราสติครูบาคิดข้ามช็อตว่าเราจะทำยังไงต่อไป
อืม อ๋อ
เราจะเดินยังไงต่อไปเข้าใจหรือเปล่าแล้วครูบาก็เลยบอก
อ่าฮะ อือฮึ
สั่งการทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง
อืม
เพื่อให้มันเดินงานเป็น step
อืม
คือไม่งั้นอ่ะ โอ้โหเรามานั่งเสียใจทุกข์ใจมันไม่ได้ประโยชน์อะไร
ใช่มีหลายคนพูด
ครูบาต้องมาปลอบทุกคนนะใครร้องไห้นะบอกเฮ้ยโยมพี่อย่าร้องไห้มันเกิดขึ้นแล้ว
เออ อ๋อ
มันก็เกิดขึ้นแล้วเราต้องเดินต่อไปว่าจะทำยังไงต่อแค่นั้นเอง
มีหลายคนพูดเขาบอกว่าครูบาจะเสียใจมากเลยกับตรงนี้แต่ไปไปมามาเนี่ย ครูบายังเข้มแข็งแต่ว่า
เข้มแข็ง
ลูกศิษย์ลูกหาเสียใจกัน
เสียใจใช่ครูบาต้องมานั่งปลอบทุกคนครูบาก็
อ่าฮะ
ขนาดโทรมาหาโยมโยมร้องไห้
อืม
โยมร้องไห้ครูบาบอกโยมคนที่จะร้องไห้ไม่ใช่โยมนะคือครูบา
<laughs>
แต่โยมฟังครูบาก่อนครูบาจะสั่งงาน
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพื่อให้งานเดินต่อได้
เห็นว่าชาวต่างประเทศเนี่ยพอรู้ข่าวเป็นห่วง
โอ้ เป็นห่วง
แล้วก็มาร่วมบุญกับ
ใช่มาร่วมบุญเขาก็ไปรวบรวมกันมาตามกำลังหน้าบุญอย่าง
ครูบาด้วย อ่า
ฮ่องกงวันนั้นก็รวบรวมมาได้400,000 กว่า
อ่าฮะ
มาเลก็รวบรวมมาได้ 7-8 แสน
อ่า
แล้วก็ โยม ที่อย่างวันนี้บรูไนก็รวบรวมมาได้อีกประมาณ
บุไน
เมื่อเช้าถวายมาประมาณ200,000 กว่านะโยมก็ยังมีหลายเจ้าคนเล็กคนน้อยตามกำลังหน้าบุญ
โอ้ อ่าฮะ
อย่างโยมที่ดูทางเฟซก็โอนมาคน5 บาท10 บาท20 บาท
อ๋อ
30 บาท
ครับ
ตามกำลังหน้าบุญตอน
อืม
ที่ ครูบากลับมาก็ตอนนั้นก็ มีคนร่วมบุญมาเนี่ยมีอยู่20 กว่าล้านแล้วนะโยมพี่นะ
อ๋อครับครับ
ก็ถือว่ามันก็ถือว่า
อืม
เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งทำให้มีเหตุการณ์นี้ทำให้รู้ว่าคนรักครูบาเยอะ
อืม
เพราะว่า ครูบาได้ช่วยเหลือทำสาธารณประโยชน์มาตั้งแต่
ครับ อืม
เป็นเณรละโยม
ครับ
ทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลวัดบ้านอำเภอชุมชนโรงเรียนพระอาคารพัฒนาอาชีพวัดพี่วัดน้องวัดลุ่มวัดบนการศึกษาแล้วก็กู้ภัยมันก็เป็นกำลังใจส่วนหนึ่ง พอเราเกิดแบบนี้ปุ๊บมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าโอ้
อืม
เพื่อนแท้เห็นกันยามยาก
อืม
เข้าใจไหมทุกคนต่างก็มาให้กำลังใจมาช่วย
ครับ
คนละเล็กคนละน้อยทุกคนกลัวครูบาเสียกำลังใจครูบาบอกโหโยมกำลังใจครูบาเหลือล้นแล้ว
อืม อือฮะ
โยมไม่ต้องมาก็ได้
อืม
ครูบาขาดอย่างเดียวขาดปัจจัย
ขาดปัจจัยนะก็เอาปัจจัยมาร่วมเพื่อจะได้พัฒนา
กำลังใจล้นแล้ว เพราะว่า ถ้ามันมีปัจจัยเราก็จะสามารถที่จะมาขับเคลื่อนงานตรงนี้ให้เดินต่อได้
บูรณะ โอ้
มันอาศัยกันโยมกำลังใจครูบาเนี่ยครูบาปฏิบัติธรรมมา
ครับ อืม
เกือบจะ30 ปีแล้วครูบามานั่งเสียใจเรา คนอื่นแล้วโยม ใช่ไหม
อ๋อ อืม
พอเราปฏิบัติธรรมปุ๊บพอบางเป็นมันก็ว่างเป็น
อืม
มันเกิดขึ้นแล้วจะทำไง
ครับ
โยมพี่จะทำไง
อืม
นั่งเศร้าไปทุกข์ไปใจได้อะไร
ครับ
ความมั่นใจครูบาเดินต่อใครอยากร่วมบุญก็สามารถร่วมได้
อืม ครับ
ตามกำลังหน้าบุญคนเล็กคนน้อย
เห็นว่า เห็นว่าครูบาจะทำให้เร็วที่สุด
ครูบาตั้งใจว่าจะทำให้1 ปี
1 ปี
1 ปี
ของเดิมมันกี่ปีครูบา
ของปีของเดิม6 ปี
6 ปี
6 ปี
โอ้แต่นี่
โบสถ์วิหารที่ไหนก็ตามไม่มี1 ปีเสร็จอย่างพี่นะ
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าทำไมรู้ไหมเพราะโครงสร้างเสร็จปุ๊บซุ้มประตูหน้าต่างอะไรอีกหลายๆอย่างมันรายละเอียดการตกแต่งมันเยอะ
อ่า อ่า
แต่อันเนี้ย ครูบาก็ไปขอช่าง ที่ เคยออกแบบหอคำหลวง
ครับ
หอคำหลวงอุทยานราชพฤกษ์เนี่ยใช้เวลาสร้าง1 ปีนะโยม เพราะทำทุกอย่างพร้อมกันหมด
อืม ครับ
แล้วมาประกอบกันทีเดียว
อืม
เข้าใจหรือเปล่า
ครับ
คนนั้นคือพ่อสลาลุ่งจันตาบุญ
อ๋อ
แล้วก็ออกแบบ วัดในเชียงใหม่อีกหลายวัดแล้วก็โรงแรม
อืม ครับ
ก็เป็นคนชื่อเสียง
ครับ
ในล้านนา
อืม
พ่อสลาลุ่งจะมาทำให้
ที่ตอนที่
แต่ว่าต้องมีปัจจัยพร้อมนะโยมถ้ามีปัจจัยพร้อมได้ตามนี้เลย
ครับ ตอนที่สร้างตอนนั้นนะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่ทยอยเข้ามาหรือว่า ครูบาได้คิดไว้หมดแล้วว่าจะต้องมีไอ้นู่นไอ้นี่นั่น
เมนหลักเนี่ยวางไว้ก่อนแต่ว่าอย่างอื่นนะมาโดยไม่ได้ตั้งใจ
วางไว้ก่อน
เข้าใจมาเดี๋ยวโยมมาถวายเดี๋ยวใครมีของมีค่าอะไรก็เอามาถวายส่วนมากวิหารเนี่ยทางเหนือมีความเชื่อว่า
อ๋อ อ๋อ
เป็นที่ประดิษฐานที่อยู่ของพุทธเจ้า
ครับ
ของมีค่าหมดทั้งโลกเนี่ย
อืม
อะไรก็ตามที่มีค่านะโยมก็จะมาถวายเป็นพุทธบูชา
อืม เอามาอยู่ อ่าฮะ
ทำไมต้องทำวิหารลายคำเพราะคิดว่าอนาถาปิณฑิกะเศรษฐีเอาทองไปปูเพื่อสร้างเชตวันมหาวิหาร
อ่า ครับ อ่าฮะ
ทางเหนือก็เลยเอาสิ่งที่คนอยากได้แสวงหากันทั้งโลกเนี่ยเข้าใจไหมอย่างเช่นเงินเช่นทองเนี่ย
ครับ อืม
ก็เอามาเป็นพุทธบูชา
ครับ
สละ
อืม
ทรัพย์ภายนอกออกให้เป็นทรัพย์ภายในทิ้งไว้กับศาสนา
ครับ ครับ
อย่างน้อย ก็อยู่กับศาสนา
อืม
อาจจะ100 ปี200 ปี500 ปีตามอายุไข
ครับ โอ้
แต่ว่าวิหารหลังเดิมอายุไขน้อยไปหน่อย
น้อยไปหน่อย
น้อยไปหน่อย
อ่าฮะ
อย่างน้อยก็น่าอยู่สัก50 ปี100 ปีอะไรแบบนั้นนะ
ครับนะฮะอ๋อ
แต่ว่าไม่เป็นไรแต่ว่าหลังใหม่เนี่ยอาจจะอยู่เป็นพันปี
ไม่เป็นไร มาเริ่มใหม่ อ๋อ <laughs> ครับ
นะโยมพี่นะ
ครับครับครับนะ
ก็ถือว่าครูบากำลังใจดีนะโยมนะ
ครับ
มีสติ
อ่าฮะ
แล้วก็ วางทุกอย่างให้เดินได้
อืม
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ครับ
อนุโมทนาทุกกำลังใจ
ครับ ครับ
ที่ทั้ง พ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างเกิดเรื่องปุ๊บหลวงปู่ศิลาก็ดีพระอาจารย์สุริยันก็ดีหลวงพ่อช้างก็ดี
อืม ครับ
หลวงพ่อเนนก็ดีหลวงปู่ก้ำก็ดีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีก็ดีหลวงพี่อ้ำก็ดี
อืม อืม
แล้วก็อาจารย์หลายอาจารย์ตั้งแต่อาจารย์เหี้ยวก็ดีอาจารย์ หลายอาจารย์ ที่เป็น ทั้งอันเพื่อนสหธรรมิกะ คณะสงฆ์จังหวัดเชียงรายเจ้าคณะภาค
ครับ ครับ
แม้แต่ หลวงปู่ดมทรัพย์นี่ยังมาเลย
ครับ
มันมีหลายองค์มากที่ครูบาพูดชื่อไม่หมดนะ
อืม ครับ ครับ
ก็คือมาให้กำลังใจอาจารย์ต้อม
อ่าฮะ
ก็ให้กำลังใจทุกคนก็มาให้กำลังใจครูบาหมด
ครับ ครับ ครับ
แม้แต่เพื่อนสหธรรมิกไปที่ไหนเขาก็ถวายกำลังใจ
อืม ครับ
แล้วก็แม้แต่ญาติโยมก็มาให้กำลังใจแล้วก็บางส่วนก็ช่วยเหลือด้านปัจจัยโอนเข้ามาคน1 บาท2 บาท5 บาท10 บาท20 บาท
ครับ
ตามหน้าเฟซนั่นแหละโยมตามกำลังบุญคนเล็กคนน้อย
ครับ ครับ
ทั้งคนมีชื่อเสียงแล้วก็ลูกศิษย์แล้วก็ญาติโยมที่ เคยเจอครูบาก็ดีไม่เคยเจอก็ดีมันก็เป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจที่ทำให้เราขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนานะโยมนะ
ครับ
คนเรามันก็ต้องมี วิกฤตในชีวิตเหมือนกันทุกคนมีมากมีน้อยที่โบราณบอกชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน
ครับ ครับ
มันก็ในวิกฤตก็มองให้เป็นโอกาสก็แล้วกันนะโยม
ครับ
เมื่อเกิดแบบนี้เราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้มาสร้างบุญใหญ่ร่วมกัน
อืมฮะ
ถ้าคิดว่าวิกฤตเป็นวิกฤตแล้วโอ้โหตายเลย
ครับ อืม
ก็ถือโอกาสจะได้ทำใหญ่ขึ้น
อ่าฮะ
ทำให้ดีขึ้นทำให้สวยขึ้น
ครับ
โยมไม่มาไม่ทันได้สร้างก็มาทันได้ซ่อมอย่างนี้เป็นต้น
อ่า ครับครับ
แล้วก็จะเป็นหน้าบุญใหญ่เพราะว่าปัจจุบันโยมมีเยอะ
ครับ
ก็ได้มาร่วมบุญครั้งนี้
ครับ
ถ้าใครว่างก็มาร่วมบุญกันนะโยมนะ
ครับ
ถ้าใครว่างไปบอกไปถึงกฐินเลยนะ
ครับ
มีวันที่26 27เดือน
ครับ
ตุลาคม นะโยมนะมาร่วมบุญใหญ่สร้างวิหารหลวง
ครับ ครับ
ก็สร้างเสนาสนะของวัดแสงแก้วโพธิญาณเพื่อให้เป็นถาวรวัตถุของพระพุทธศาสนา
ครับ
นะโยมนะเพราะว่าสิ่งที่ครูบาทำมาทั้งหมดไม่ได้เป็นของใครไม่ได้เป็นของครูบาด้วยความเหนื่อยเป็นของครูบาแต่ไม่มีอะไรเป็นของครูบา
นะ ครับ ครับ ครับ
แต่ว่า บุญเป็นของโยมครูบาได้บารมีนะโยมนะเพราะครูบาสร้างบารมีโยมสร้างบุญ
ครับ
เข้าใจหรือเปล่า
ครับ
ก็ ครูบาเป็นสะพานบุญ รถก็ต้องอาศัยน้ำมัน มีแต่รถไม่มีน้ำมันไปก็ได้มีแต่พระไม่มีโยม ถึงจะมีบารมีแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้มันต้องอาศัยกัน มีบารมีก็ต้องมีคนมา support บารมีโยมก็เหมือนกันมันสิ่งที่มา support บารมีเพื่อให้ครูบาได้ทำงานเพื่อพุทธศาสนาต่อไป
ครับ
อนุโมทนานะโยมนะ
ครับครับครับนะ
อ่านบุญใดกุศลใดที่โยมทำสิ่งที่ขาดที่ชำรุดทรุดโทรมเสียหายให้บริบูรณ์เกิดมาทุกภพทุกชาติอะไรที่โยมขาด จะทำให้โยมบริบูรณ์ใครขาดเงินก็จะมีเงินใครขาดทองก็มีทองใครขาดความโชคดีก็จะมีความโชคดีใครขาดความสำเร็จก็จะมีความสำเร็จใครสุขภาพไม่ดีขาดความแข็งแรงก็จะมีแต่ความแข็งแรงขาดอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งดีๆโยมก็จะได้รับในสิ่งนั้น มีความบริบูรณ์ทั้งเกียรติยศอิสริยยศบริวารยศอำนาจวาสนาบารมีชื่อเสียงเงินทองโภคสมบัติมนุษย์สมบัติพรหมสมบัติพระนิพพานสมบัติจนถึงพระนิพพานนะโยมนะ
ครับ
อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนไว้ณโอกาสนี้ทีคายุโกยุวโนสุขังพลัง